สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมีผลไม้ครับมาจากดอยนะครับผมมาจากเชียงใหม่เลยนะครับ
ดอย โอ้มาไกล
คืออะไรน้องนนท์รู้จักไหม
มันคือ เปปิโนเมล่อน
ไปดูจากไหนมา
โอ้โหผมก็มีตาก็หาดูเอา
บอกไปเมื่อกี้เองนะครับคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเขาว่านนท์ฉลาดเกินเนี่ยคุณผู้ชมผมบอกเองแหละ
เฮ้ยจะบอกเขาทำไมอ่ะ สีแบบมันคล้ายๆมะเขือคุณผู้ชม
คล้ายๆมะเขือ
มะเขือที่ลูกใหญ่
เทศเหรอ
จะไม่มะเขือ
เขามาเคลียร์ยังเหรอ
ที่ใส่ตำส้มอ่ะ
ช่างจินตนาการเหลือเกิน
แต่มันลูกใหญ่เห็นไหมคุณผู้ชมลายมัน
นี่
เป็นยังไง
เดี๋ยวจะพาดู
รสชาติคือเมล่อนเลยใช่ไหมพี่เกม
มีกลิ่นไหม
มี
โอ้ โห
โอ้สีฉ่ำมากเลยอะ
ฉ่ำมากคุณผู้ชมสีเหลืองเห็นไหม นี่
ไหนมันดมหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้กินเปปิโนเมล่อนนะคุณผู้ชมนี่
เปปิโนเมล่อน โอ้หอม
หอมเลยนะ
หอมหอมหอม
สีฉ่ำสีเหลืองนะครับผู้ชม บอกเลย
กินอย่างนี้เลย กัดตังเปียก
บอกดีกว่า
จริงๆผมว่าเราเอาช้อนมาแล้วก็แบบอันเนี้ยง่ายกว่านะ
ได้ เราสักครู่ใจเย็นใจเย็นครับเดี๋ยวผมบอกให้ครับ
ไม่ใครกินแล้ว
นะเรียบร้อย
โอ้โหสีแบบ
น้ำเยอะมากเนาะ
ฉ่ำมากเลยคุณผู้ชม
ใช่ครับ
นี่
ลองชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวนนท์ลองชิมสิ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลย
เนาะ
แล้วก็แบบ กลิ่นมันหอมอ่ะ กลิ่นหอมมากคุณผู้ชม เม็ด
มีเม็ดเหรอ
โอ้กลิ่นหอมอ่ะ เหมือนกินน้ำปั่นเลย
ว้าว นี่พี่ชอบ นี่คุณผู้ชมครั้งแรกนะครับผม
อร่อย
กลิ่นไม่หอมมากกลิ่นอ่อนๆ
แต่ รสชาติ สุดยอดเลย
หวานหวานเหมือนแตงไทยคุณผู้ชม
ใช่
อันนี้ยังไม่ค่อยสุก
ใช่ อันไหนที่มันแบบว่าสุกแบบ 100%
ถ้าสุกๆน่าจะหวานกว่านี้ครับคุณผู้ชมเพราะว่าอันนี้เขาเพิ่งตัดมาเห็นไหม มันยังไม่เหลืองเลย
แต่สีมันก็ดูดีมากเลยนะ หวานใช้ได้อยู่
รู้อันไหนที่สุกๆอ่ะ อันใหญ่ไหม
ดูไม่ออก สีแปลกมากเลย เหมือนไข่ไดโนเสาร์เลย <laughs> เนาะ
ทีแรกพี่นึกว่าไข่นกกระทา
ใช่ไข่ลูกใหญ่ๆอ่ะ
ลายๆเหมือนกัน เนี่ยคุณผู้ชม สีสวยนะ
โอ้ย
นี่ สีแบบน้ำผึ้งน้ำผึ้งอ่ะ ลูกเล็กหวานกว่า วันนี้น่าจะยังไม่สุก ลูกไม่สุกจะออกเปรี้ยวนะเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวตรงแกนมันนิดนึง
เนาะ
เอาไปเสียมป่ะ
แต่ก็หอมอยู่คุณผู้ชม อันนี้ไปตัดผมมา
ตัดมานิดหน่อย
เหมือนกับไม่ได้ตัดอ่ะคุณผู้ชมตัดข้างบนข้างหน้าด้วย ตัดแต่ด้านข้างตัดทำไมนะตัดแค่นี้
ตรงผมวัยรุ่นไงคุณผู้ชม
มารุ่นเดี๋ยวมาเงก
ใครมันจะไปตัดเหมือนพี่เกมผมไม่ตัดหรอกตรงเนี้ย
นักเรียนนะไม่ใช่นักเลง
มันไม่เกี่ยวกันเลยตรงผมเนี่ย
ทำผมยาวอย่างกับนักเลง
ผมไม่ได้ย้อมผมนี่ แกะง่ายๆกว่า
ย่อมมาย่อมกันอยู่ในระเบียบอ่ะ ก็ตัดผมมันสั้นๆหน่อยหนึ่ง
เขาให้ตัดตรงนี้ได้อ่ะ
ก็ตัดให้มันดูดีหน่อยก็ตัดตรงนี้มันดูดีไหมน่ะ
ก็แล้วแต่คนชอบ
หมูกรอบ
สิทธิคนส่วนบุคคลน่ะ
ขี้เกียจ
โอ้ แล้วแต่คนชอบ ไม่แกะอย่างนี้ง่ายกว่าเยอะเลย
แล้วแต่คนชอบอะไรคุณผู้ชมบอกว่าตัดผมดีกว่า เห็นไหม
ก็ผมอยากตัดตรงนี้ แค่ผมเองไม่เป็นไรหรอก
ผมคือ มันจะแสดงบุคลิกของคน
นะ
ถ้าผมสั้นสะอาดดูมันก็ดูดีใช่ไหม อันนี้ไม่จำอ่ะ
หวานมากเลย
คนละลูก
<laughs> หวานกว่าอันเมื่อกี้อีก
เอาคนละลูกกับพี่เหรอลูกไหน
ไม่รู้อะแต่หวานมากเลย แล้วหอมด้วย
ตาไอ้เวลานี่แล้วก็ชอบเถียงนะมันโดนมาเงกนะครับ
อุ๊
ดูแต่อันนี้แบบดูดิคุณผู้ชม มันเหลืองมัน
อย่าข้าง
นะ
อย่าข้าง ผมว่าฉีกเอาง่ายกว่านะ เนื้อออกไม่หมดด้วย
นึกถึงอันนี้ แตงโมเหลือง แตงโมสีเหลืองไงเนี่ยอย่างเงี้ย
แต่รสชาติไม่เหมือนกันเลย
แต่สีมันเหลืองเหมือนกัน
แตงโมมันจะกรอบๆอันนี้มันออก
ใช่
นุ่มฉ่ำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แข่งกินแตงโมดีกว่ามั้ง
ประมาณนี้ครับ
ไม่ได้แข่งนานแล้วอะ
ก็อยากโดนเหมือนกันนะ
วันเสาร์พรุ่งนี้วันเสาร์วันหยุดอะเนาะ อันนี้เดี๋ยวลองชิมเดี๋ยวพี่บอกนี่ให้
อันนี้มันดูจืดจังนะ
จืดที่ไหนโอ้โห ชำขนาดนี้จืดเหรอ
อันนี้ฉ่ำกว่านะ
ชำกลัวก็ทุบๆขนาด
เอออันนี้สุกไหมพี่เกม
ไหนลองดูอันไหนสุก
เนี่ยลูกเนี้ยสุกไหม ลูกใหญ่
น้ำเยอะเนาะ
น้ำเยอะมาก
น้ำเยอะใครหิวน้ำนี่แบบกินได้เลยชุ่มคอเลยนะคุณผู้ชม ใจเย็นๆวันนี้เอาเบาๆไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดแซ่บๆ
แบบสบายท้องสบายท้องหน่อย
ไหนอันนี้เหรอ
ใช่ สุกไหม
เหมือนกันแหละ
มีดคมจังเลยอะ
เหมือนกันนี่ กรอบด้วยเอาแล้วครับผมย้อยครับผม
เขาเปิดข้อศอกกูละ อันนี้เราซื้อมาปลูกเองได้ไหมพี่กิน
ได้แต่ไม่เป็นหรอกครับผมเพราะมันน่าจะชอบความเย็นอะความหนาวอะ
อยู่ที่สูงอะไรเงี้ยเนาะ
ร้อนๆมันไม่ค่อยเป็นหรอกผลไม้ประเภทนี้ แต่เมล่อนปกติก็เป็นลูกนะเมล่อนที่เมล่อนไอ้ก็ไอ้อะไรญี่ปุ่นอะ
อยากกินเมล่อนดำอ่ะ
พัน พันนะเนี่ยพันหลายพันนะพันเมล่อนญี่ปุ่นอะพันอะไรนะ
มีมันเยอะมากเลยอะเมล่อนญี่ปุ่นเพราะว่า
เมื่อก่อนพี่ชายผมก็ปลูกเมล่อน
ของญี่ปุ่นนี่แบบผลไม้เขาเยอะมาก
แต่ อร่อยมากเลยนะพันสีเขียว สีเขียวอะไรนะผมก็ลืมชื่อไปแล้วสายพันธุ์นั้นนะ
พี่เกมลืมทุกอย่าง
แต่ไม่ได้เคยลืมเธอ
4 ปีแล้วบอ
เออทิ้งไปแล้ว
<laughs>
อืม ลูกนี้หวาน
แซ่บเลยอ่ะ
อืม อืม
พี่เกมว่าลูกนี้ไม่ค่อยหวาน มันก็ใช้ได้อยู่นะ
ก็หวานนะสีช้ำๆเนี้ยหวานแน่นอน
หวานมากเลย
อืม อืม อืมอืม อืม ถ้าหิวน้ำนี่แบบ สบายเลย น้ำเยอะมาก หรือว่ามันต้องรอให้สุก
น่าจะรอให้แบบใกล้เละ
เนาะเนี่ยเนาะ
ใกล้เละเลยอ่ะ
อันนี้มันแข็งอะเนาะ มันแข็งมันก็กรอบๆหน่อย
อันนี้หวานมาก
อืมนี่หอม หอม
กลิ่นมันไม่เหมือนกันทุกลูกนะ อันนี้มันออก
ไม่เหมือนนะ แล้วแต่ความสุก
กลิ่นอันนี้มันออกหวานๆอันนี้ออกเปรี้ยวๆนิดนึง
อันนี้มันเน้นดิบอยู่
กินไปกินมาอิ่มได้แล้วน้ำมันเยอะมากเลย
อ้าว มันก็อิ่มเลยกินอะไรกินอะไรไปมันจะไม่อิ่มได้ไง
กินกับข้าวเหนียวไหมล่ะ
พูดไปแล้วกินได้ไหม
ข้าวกับน้ำแข็งผมกินมาแล้ว
อันนั้นมัน
ข้าวกับน้ำแข็งอะกินได้ไหมล่ะ <laughs> ตอนเด็กๆไงพ่อผมเล่าให้ฟังว่า ผมไม่ค่อยแบบ
ไม่ค่อยสมประกอบอ่ะใช่ไหม
คือว่าไงคือมัน <laughs> โอ้คือแบบเป็นคนที่กินยากไงตอนเด็ก ก็จับข้าวเหนียวมาน้ำแข็งยัดใส่ปากกิน
คือแบบง่ายๆคือไม่เต็มบาทอะคุณผู้ชม โตมาก็เลยล้น
ไม่ร้อนเขาเรียกว่าคนพูดเก่ง
นี่ สีนี้ สุด เอากินไปหลายลูกเนี่ยเราเนาะ
เยอะ
อร่อย
มันกินเพลินมันอร่อย
ไม่เคยเจอผมไปเหนือยังไม่เจอเลยคุณผู้ชม
มันไม่แข็งด้วยมันกินง่ายมากเลย
เหรอ มันอ่อนนะ เอาไปแช่เย็นน่าจะอร่อยชื่นใจ นี่อันนี้กรอบๆหน่อย เอ้ย
อันนี้ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
เหรอ
ออกไปทางเปรี้ยวนิดนึง
แล้วแต่โลก
ฮะ แต่สีมันก็เหมือนกันเนาะ
แต่ชอบที่มันมีน้ำเยอะ มันชุ่มคอเดียว
ต้องมีแช่เย็นพี่เกม ฉ่ำเลยอ่ะ
ต้องรอให้มันสุกมันจะหอมมันจะหวาน
อีกสักกี่วันดิ เกือบนิ่มอ่ะผมว่าใช่
3วัน เอา 3 วันเลย เอาให้เปลือกมันเหลืองเลยคุณผู้ชมอันนี้มันยังเขียวๆอยู่อันนี้เขามาส่งผมก็แบบปอกเลยนะใจร้อนนะครับผม
อยากกิน
ใช่แต่ก็ยังหวานแล้วล่ะ
อ่านแล้ว
เอาปอกดิ เลือบเหรอเลือบเหรอ
ลืบง่ายกว่า
ง่ายตรงไหนเลือบอ่ะ
ลืบ
มีดปอกง่ายกว่าอีก
ก็มีความอดทนนะไหม
กายเลยวะ
มุมานะที่จะกินไง
เด็กดื้อ เด็กดื้อเด็กห้อง
บอกดีกว่า
นะเห็นก็มันก็ไม่พ้นนะคุณผู้ชม มันชอบเถียงก่อนนะคนเราเนี่ย เถียงแล้วทำไม่ได้แล้วเนอะ
ทำได้เมื่อกี้กินไปลูกนึง
มาดูการปอกเอาให้คุณผู้ชมดูปอกเป็นยัง
อย่าไปดูเลย
ดูเข้าปุ่นเข้าจีนปุ่น ปอกอย่าไปจับอย่างงี้ดิ ปอกก็จับที่นี่
นะ
มือนี่มือเต็กเอะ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 
เหมือนปอกส้มเนาะ
มือขยับมือนิ้วนี่ขยับไป
ไม่นานอะ
ค่อยๆทำไป เดี๋ยวมันก็ถนัดเองค่อยๆปอกค่อยๆมือเอานิ้วดันน่ะอย่าไปกด ให้วางเฉยๆแล้วก็
นิ้วดัน
นิ้วโป้นี่ดันเข้าไปแล้วก็นี่ประคอง
มันไม่ละผมไม่เคยทำอย่างนี้อ่ะ
แล้วทำไงถ้าปอกอย่างเงี้ยไม่ได้มันไม่เสมอ
ปกติก็ปอกอย่างนี้ ติดจากปอกมะละกออ่ะ
นั่นน่ะน่ะมันเริ่มเดี๋ยวมันน่าก็ได้ละ ขยับนิ้วน่ะมันก็ไม่จะเสมอกัน
ใช้ได้อยู่นะ
ถ้าหั่นอย่างเงี้ยมันจะไปได้อะไรเงี้ยเนี่ย หั่นเงี้ยมันจะไม่เสมอหรอกเนี่ย ถ้าอย่างนี้ปุ๊บ
แต่เร็วกว่า เนื้อมันออกเยอะ
แต่เนื้อออกเยอะเนี่ย แต่ถ้าอย่างนี้ปุ๊บ มันจะไม่เร็วอะไรอย่างนี้ก็เร็วเหมือนกันเนี่ย
โอ้พี่เกมดูเซียนมากเลย
ถ้ามีดมันคมจะเร็วกว่านี้อันนี้มันไม่คมเนี่ยเห็นไหม เทสเลยอ่ะ
โอ้ตากจะโคมเลยอ่ะดูดิอันนี้แบบขู่ขามากเลย
โอ้ย
<laughs> อืม หวานจับเลยเนี่ย
อันนี้หวาน
โอ้แล้วหอมกว่าอันอื่นอีก เขาขายกี่บาทเนี่ยพี่เจมเหมือนเมล่อนปกติไหม
ลูกก็35
ลูก35ก็ไม่ โอ้ก็แพงอยู่นะเพราะลูกมันไม่ได้ใหญ่มาก
บางลูกก็เล็ก คืออย่างมาลูก35
เขาดูความสุกกันยังไง สีแบบ น้ำเหลืองเนี่ย
สำหรับเมล่อนที่เขาปลูกกันเนี่ยเขาจะมีนับวัน นับตั้งแต่วันปลูกเลย
จดใส่ปฏิทินมาเลย
วันนี้ปลูก อีกกี่วันผสมเกสรอีกกี่วันให้ปุ๋ยอย่างนั้นให้ปุ๋ยอย่างนี้มีปุ๋ยหวานปุ๋ยเร่ง มีหลายสูตร สำหรับเมล่อนนะ ไปในคลิปนี้ผมกับน้องก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับผม